soda singha ร่วมกับบริษัทอดามัสเวิลด์จำกัดเจ้าของลิขสิทธิ์ Battle of the Year Thailand ได้ร่วมกันเปิดสมรภูมิชิงแชมป์สุดยอดทีมนักเต้นบีบอยผู้ที่ซ่าอย่างสร้างสรรค์ในการแข่งขัน soda singha Battle of the Year Thailand 2012 ณ ลานสแควร์ดีเซ็นทรัลเวิลด์ในที่สุดแชมป์ประเทศไทยเป็นของทีม Beat Heroes ได้รับเงินรางวัล 200,000 บาท รองชนะเลิศอันดับ 1 เป็นของทีม Power Storm ได้รับเงินรางวัล 50,000 บาท และรองชนะเลิศอันดับ 2 ทีมยังบลัดได้รับเงินรางวัล 30,000 บาท
ก็เป็นอะไรที่ทาง soda singha ก็ภูมิใจครับที่ได้มีส่วนสนับสนุนนะครับ ให้น้องๆกลุ่มนี้ได้มีโอกาสแสดงออกถึงความคิดสร้างสรรค์แสดงถึงพลังนะครับแสดงถึงความแข็งแรงของร่างกายนะครับผมก็คงต้องแสดงความยินดีนะครับกับทีมที่ชนะวันนี้ทั้ง3ทีมนะครับทีมที่ชนะเลิศอันดับหนึ่งเนี่ยก็คงต้องช่วยกันให้กำลังใจเขานะครับที่จะไปรอบของ South Asia ที่อินเดียนะครับก็อยากจะให้กำลังใจเขาไปจนถึงรอบระดับโลกที่ฝรั่งเศสด้วยนะครับ